พร้อมกินหรือยัง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน แต่เดี๋ยวนะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำนะครับเขาบอกว่านี่เลยเป็น DHA คิดที่คิดเป็นน้ำมันปลาสารสกัดจากปลาแซลมอนนำเข้าจากประเทศไอซ์แลนด์
อื ม
อ่า นี่คุณรู้ไหม การทานระหว่างมื้อจะช่วยให้คุณประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น หน้าตาเป็นแบบนี้คุณ อี คิว ครับ
ไหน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 
นี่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 หยิบเลยแล้วกัน อ่า มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นเม็ดแบบนี้เลย
อ่า
นี่ นี่คุณผู้ชม
แล้วมันกินยังไงอ่ะเอาเข้าปากเลยเหรอ
วิธีการกินนะก็คือนี่
ต้องกินน้ำไหม
ตัวนี้นะเขาบอกว่ามีน้ำมันปลานะครับ มี DHA และ อี พี เอ รวมถึง สี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
มิลลิกรัม
อ๋อ
วิธีการทานง่ายมาก ไม่ต้องมีน้ำมุ้ยกินได้
จริงเหรอ
คุณยัดใส่ปากเข้าไปก่อน
เอาเข้าปากเลยเหรอ
เข้าปากเลย อ่า หลังจากนั้นคุณก็กัดให้มันมีน้ำออกมา
แล้วไงกลืน อ๋อ
อ่า ยังไง ยังไง
อืม
มันจะมีความเป็นน้ำมันปลาของแซลมอน
ใช่มันมีน้ำมันปลาแล้วมันก็หอม
ออกมา
แล้วมันจะมีรสหวานๆของ
หอมไหมครับ ถูกต้อง และนิดๆเล็กๆ
ไอเนี้ย
ของของน้ำมันปลา
ใช่
อ่า แล้วแล้วทีนี้คุณก็เคี้ยวไปเลย
กินง่ายอ่ะ
เคี้ยวให้มันเป็นมันเป็นเจลาตินเล็กๆ เคี้ยวเข้าไปเลยครับ
กลืนได้ไหมครับอันนี้กลืนได้เลยเหรอ
กลืนได้เลยกลืนได้เลย อันนี้กินได้เลย คือกินง่ายมาก นี่นะมันเหมาะกับอะไรรู้ป่ะ เด็กที่ไม่ชอบทานอาหาร เด็กที่ติดมือถือสมาธิสั้น หรือว่าชอบติดบ้านเล่นเกม นี่จะช่วยกินข้าวง่ายขึ้น DHA ช่วยพัฒนาสมองและสายตา
อ๋อ
เพิ่มความสามารถในการจำ
อื
อี พีเอ
ม
ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด จะบอกอะไรให้รู้ไหม โปรโมชั่นพิเศษสุดมากคุณ
ยังไงครับ
นี่เลยครับ หนึ่งกระปุกมี หกสิบ เม็ด ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทท่านผู้ชม
โอ้ ถูกมาก
ยังไม่พอส่งฟรีทั่วประเทศและ
ยังมีอีกเหรอ
ถ้าใครซื้อ สองกระปุกนะครับ มี หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ด ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท เป็นไง
โอ้
ส่งฟรีทั่วประเทศ
คุ้มมาก
ย้ำเข้าไปอีกรอบ
โอ้ยอย่างนี้ต้องถ้าเกิดว่าซื้อของสองกระปุกนี่คือคุ้มกว่านะแล้ว
ใช่
สั่งยังไงอ่ะ
สั่งยังไงใช่ไหมเขาบอกว่าสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Cute Beauty List สั่งเลยครับ
อื
ทานง่ายและอร่อยมากๆเลย
ม ต้องสั่งแล้วแหละอย่างเงี้ย
ขอลองทานดูดีกว่า เมื่อกี้คุณกินแล้วผมยังไม่ได้กินเลยครับนี่คุณ
อ่า อร่อย